ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้ โดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ คุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จและมีความมั่นอกมั่นใจ ในหลายๆเรื่องเลยทีเดียว เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้อยากจะบอกว่า คุณค่อนข้างที่จะต้องมีความมั่นใจในตนเองมากพอสมควร เพราะว่าลูกน้องบริวารของคุณนั้นหรือเพื่อนร่วมงานคุณนั้นอาจจะสร้างปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่จะทำให้คุณนั้นจะต้องปวดหัวบ้างเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีปัญหาจุกจิกที่คุณคอยจะต้องแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขาเหล่านั้นมากพอสมควร แต่ด้วยความสามารถของคุณของชาวลัคนาราศีสิงห์คุณก็จะสามารถที่จะรับมืออยู่และแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี คุณเป็นคนที่มีความสามารถแม้ว่างานยากๆคุณก็จะทำให้เป็นเรื่องง่ายได้เป็นอย่างดี ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจมีความมุ่งมั่นแต่อาจจะต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเอาไว้บ้าง หากมั่นใจเกินไปก็อาจจะละเลยหรือมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆซึ่งอาจจะสร้างปัญหาจุกจิกกวนใจให้กับคุณมากเป็นพิเศษ ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียว อาจจะมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คุณนั้นมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างเกี่ยวกับเรื่องของปัญหารอบตัว อาจจะเป็นเรื่องจุกจิกจิปาถะที่คุณอาจจะต้องใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถหรืออาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆทำให้คุณเสียเงินเสียทองแม้กระทั่งอาจจะเป็นปัญหาที่คนในครอบครัวหรือบริวารหรือบุตรของคุณนั้นสร้างปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่จะทำให้คุณนั้นจะต้องเสียเงินเสียทองให้กับพวกเขาเหล่านั้นก็อาจเป็นไปได้ แต่โดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นต้องถือได้ว่ายังมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมายังมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยได้เป็นอย่างดี ก็จะถือได้ว่าในเดือนมกราคมนี้การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นยังไม่ถือว่ามีปัญหา แต่ก็ขอให้คุณนั้นวางแผนให้รัดกุมหรือจะต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกเอาไว้บ้าง ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่นั้น ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยให้ความสนใจหรือไม่ค่อยโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมากสักเท่าไหร่นักช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะให้เวลากับตัวเอง หรือค่อนข้างที่จะขวนขวายหาความรู้ที่จะไปสร้างฐานะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการหาช่องทางในเรื่องของการหาเงินในช่องทางใหม่ๆ มากกว่าในเรื่องของความรัก ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเองมากกว่าการมีคู่ ดังนั้นคนที่ยังโสดอยู่ของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะ ให้เวลากับตัวเองมาก บางคนนั้นอาจจะมีพะวงหรือมีห่วงหรือมีความกังวลใจทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะปิดลับคนที่เข้ามาในช่วงนี้พอสมควรเลยทีเดียว ลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่อยู่แล้ว ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะให้คำปรึกษา หรือค่อนข้างที่จะอยู่เป็นทีมเดียวกันมากพอสมควร บางคนนั้นอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรือมีลักษณะของการที่รู้สึกว่าต้องเป็นเสาหลักให้กับคนในครอบครัว อาจจะมีความภาวะพะวงอะไรบางอย่างอยู่บ้าง ก็ขอให้คุณนั้นมีความมั่นอกมั่นใจ เพราะตัวคุณนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว คุณจะสามารถจัดการเรื่องต่างๆ ให้เบ็ดเสร็จได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียว ดังนั้นปัญหาในเรื่องของครอบครัวนั้น สิ่งที่คุณกังวลใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าการศึกษา ค่าเล่าเรียน หรือแม้กระทั่งรายจ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวที่คุณอาจจะกังวล หรือความมั่นคงที่คุณอยากจะสร้างให้กับครอบครัวที่คุณยังมีความกังวลอยู่ ก็ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถทำทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปได้แน่นอน ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ครองของคุณนั้น ค่อนข้างที่จะผูกพันกลมเกลียวกันเลยทีเดียว คุณค่อนข้างที่จะให้ความรักความอบอุ่นกับคู่ของคุณในช่วงนี้มากพอสมควร อาจจะมีความเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคู่ครองของคุณอยู่บ้าง ก็ขอให้คุณเอาอกใจใส่ดูแลสุขภาพซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้เกิดความรักความผูกพันที่แนบแน่นมากยิ่งขึ้นของชาวลัคนาราศีสิงห์ ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมนี้อาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจรอบตัวอยู่บ้าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่อาจจะหลายเรื่องหน่อย แต่ตัวคุณนั้นก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือรับมืออยู่ด้วยความรู้ความสามารถของคุณนั้น ก็จะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ก็ขอให้คุณนั้นอย่าหงุดหงิดหรืออย่าอารมณ์เสียง่าย รับรองได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะทำให้คุณนั้นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็จะมีสิ่งดีๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนหรือชี้ช่องทางดีๆให้กับตัวคุณได้อย่างแน่นอน